อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันพุธนะครับที่2มีนาคมพ.ศ. 2565นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูถอนของใครบ้างนะครับของบางยานะครับคุณบางยา บางยาต้นไหนนี่ต้นที่4นะครับนี่ก็ไอ7สี7ศอกนะครับตัวที่เป็นลูกไม้นะครับนี่แต่ดอกมันเป็นดอกโทนนะนี่ครับไซส์กระถางครึ่งปี๊บนี่โขดจะ ใหญ่ รากจะเยอะนะครับข้างในดินมีเยอะนะครับเนี่ย ของคุณพี่กิ่งการนะครับเนี่ยไซส์กระถาง50เซนต้นที่20นี่คุณพี่กิ่งการรับไปแล้วนะครับ 2,000 บาทนะครับคุณพี่กิ่งการรับไปแล้วนะครับของคุณตูนบอดี้สแลมนะครับนี่ต้นที่8นะครับนี่ของคุณตูนนะครับนี่ของคุณตูนรับไปแล้วนะครับนี่ส่งพรุ่งนี้นะครับส่งพรุ่งนี้นะครับของคุณอภิชาติ นี่ดูไม้ไซส์กระถางปี๊บบางโตต้นใหญ่อย่างนี้นะครับ บนดินมีครึ่งเดียวนะครับบนดินมีครึ่งเดียวนะครับในดินมีเยอะนี่ดูนะครับนี่ นะครับรากฝอยเยอะนะครับนี่ เครื่องปลูกนะครับนี่ดูนะครับนี่กินปุ๋ยกินอะไรดีนะครับนี่ นะครับนี่ไม้ที่ดีคือรากฝอยต้องแตกเยอะๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่มีแต่รากใหญ่ๆนะครับรากใหญ่ๆนี่คือที่สะสมอาหารนะครับนี่ที่หากินอยู่ตรงนี้ครับนี่ ไม้จะให้ดีนี่ต้องมี รากฝอยที่แตกเยอะๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่ที่ทำมาหากินเขาเยอะ นะครับของคุณพรรษา ปุ๋ย1ชุดนะครับนี่ปุ๋ย1ชุดนะครับนี่ใครจะสั่งปุ๋ยนะครับ1ชุดประกอบด้วย นะครับนี่ปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดา2ถุง4โลปุ๋ยช่องาม1ถุง1โลนะครับแล้วก็ปุ๋ยที่บางโตผสมเอง นะครับ1ถุง1โลนะครับชุดนี้300บาทนะครับชุดนี้300บาทพอลูกค้าได้รับไปแล้วเนี่ย300บาทนี้รวมค่าส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับส่งนิ่มเอ็กเพรสเพราะว่าส่ง EMS ไปรษณีย์นี่125บาทมันแพงนะครับส่งนิ่มเอ็กเพรสก็จะถูกลงมา10บาทมั้ง10บาทหรือ15บาทนะครับก็จะเหลือกำไรหน่อยนึงนะครับก็ให้บางโตได้เหลือกำไรบ้างเหอะนะครับเนี่ยเพราะว่าค่าส่งมัน อะไรอะส่งพัสดุก็นานเกินก็ส่งขนส่งเอกชนแหละนะครับหรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องส่ง EMS แหละแต่ EMS นี่คือนานๆจะทีนึงเพราะว่ามันค่าส่งมันแพงนะครับเนี่ยก็เอาไอ้ทั้ง3อย่างเนี่ย เทรวมกันนะครับเอากระป๋องมาใบหนึ่งเอาไอ้ทั้ง3อย่างเนี่ยเทรวมกันนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็เอาไปโรยรอบๆโคนต้นไม้เนี่ยโรยรอบๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย โรยรอบๆโคนต้นอย่างนี้นะครับเนี่ย ขุดดินขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้ครับถ้าใครที่พอที่จะมีเวลาว่างก็ขุดดินขึ้นมาอย่างนี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยโรยลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็กลบนะครับ แล้วก็กลบเครื่องปลูกลงไปนะครับเนี่ยขุดขึ้นมาอย่างนี้หน่อยนึงนะครับเนี่ยแล้วก็เอาปุ๋ยโรยลงไปแล้วก็กลบลงไปนะครับก็ รดน้ำตามปกตินะครับไม้ก็จะแบบ ปุ๋ยก็จะซึมเข้าไปได้เร็วนะครับหรือใครที่จะสั่งเป็นปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวก็อย่างนี้นี่5ถุงตาม step เลย5ถุง250นะครับค่าปุ๋ยนะครับก็มีค่าส่ง150นะครับก็ส่งที่แม็กเพจเหมือนกันส่งที่แม็กเพจเหมือนกันก็ เนี่ยครับใครที่แบบต้องการแค่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวก็มีบางโตก็มีให้5ถุง10โลนะครับถุงละ2โล5ถุงก็250นะครับแล้วก็มีค่าส่ง150เป็นชุดละ400นะครับนี่ใครที่จะสั่งแบบนี้ก็ชุดละ400ใครที่จะเป็นเซตสำเร็จนี้ก็ชุดละ300นะครับอ่ะแล้วก็ไอ้ที่รากขาวๆสวยๆเนี่ยครับนี่ดู อันนี้คือนี่เลี้ยงด้วยกาบมะพร้าวสับเล็กอย่างเดียวนะกับปุ๋ยขี้ไก่นี่ปุ๋ยผสมนะครับเนี่ย ก็จะได้นี่รากแตกเยอะมากนะครับรากแตกเยอะมากนี่ครับนี่รากที่ทำมาหากินเกลือนี้นะครับนี่ดูได้เลยนะครับเนี่ยครับฮอร์โมนเร่งรากของชวนชมบังโตนะครับนี่เร่งการแตกรากทำให้รากขาวสวยงามอย่างเงี้ยครับนี่ นะครับก็จะ ที่ร้านนี้ใช้ก็คือ3วันครั้ง4วันครั้งตามความสะดวก นะครับว่างก็จะให้นะครับนี่นะครับก็ขวดละ50ขอค่าส่งก็ขวดละ20ใครสั่งต้นไม้ด้วยหรือสั่งปุ๋ยก็ใส่ไปกับปุ๋ยเลยก็เพิ่มให้ผมอีก50บาทไม่ต้องให้ค่าส่ง ใครที่สั่งต่างหากก็ขอค่าส่ง50บาทนะครับแต่ถ้าส่งอย่างเดียวขวดเดียวถุงเดียวอย่างเดียวก็จะส่งพัสดุธรรมดานะครับส่งพัสดุธรรมดาเพราะ EMS ไม่ได้นะ EMS เริ่มต้นที่ บิ๊กอย่างนี้ EMS ที่ส่งเท่าไหร่สมมติขวดเดียวอย่างนี้65ป่ะ ถ้าขวดเดียวอย่างเงี้ยคือใครที่ให้ส่ง EMS 65 บาทนะครับ หรือใครที่ให้ส่งนี่เม็กเพชรก็45 บาทนะครับแต่ถ้าไปกับต้นไม้ไปกับปุ๋ยไปกับเครื่องเคียงอย่างอื่นก็ส่งฟรีครับ นะครับก็ขวดละ50 บาทนะครับเนี่ยก็เอาไปผสมน้ำ1ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผสมได้เลยให้ เนี่ยครับ 4-5 วันครั้งก็ได้ครับ 3-4 วันครั้งนะครับรากฝอยจะแตกมาดีอย่างนี้ นะครับของคุณโสพินนะครับ โสพินมาแล้วครับนี่โป๊ยเซียนนี่ครับจัดๆอย่างนี้นี่สีเหลือง2ต้น แดงจัดๆโอ้โหจัดๆในย่านนี้เลยครับนี่แดง2ต้นชมพู1ต้นขาว1ต้นนะครับนี่ จัดได้แบบนี้เลยครับนี่ของคุณโสพินนะครับนี่ใครที่ต้องการโป๊ยเซียนแบบนี้นะครับนี่สวยๆอย่างนี้ ไซส์กระถาง8นิ้วแบบนี้นะครับจะมีขาวกับเหลืองนี่แหละหายากหน่อยนะครับตรงนั้นมีเยอะ นะครับเนี่ย ก็5ต้น500นะครับรวมค่าจัดส่ง EMS นะครับจัดส่ง EMS ทั้งกระถางแบบนี้ไปให้แต่นี่คุณโสพินสั่งเพิ่มอีกต้นหนึ่งนะครับก็6ต้นก็600ครับรวมค่าจัดส่ง EMS ให้เรียบร้อยเลยนะครับส่งถึงบ้านรดน้ำอย่างเดียวนะครับชื่นชมความสวยงามอย่างเดียวนี่จัดๆแบบนี้ เหลืองนี้นะครับจัดๆแบบนี้นะครับขาวนี้นะครับแล้วก็ชมพูนี้ ชมพูนี้พบรักนะครับ ของคุณต้อย นี่คุณต้อยนี่ไม้กระถางนี่ที่ผมลงเมื่อตอนเย็นเนี่ยครับนี่ นะครับนี่ใหญ่ๆเลยนี่มันตอญี่ปุ่นเห็นป่ะนี่ลูกค้าจะเห็นเท่านี้นะครับนี่ลูกค้าเห็นอยู่นี่เท่านี้ใช่ไหมนี่ดูใต้ดินนะครับนี่ใต้ดินมีเยอะเลยนี่ของคุณต้อยอีกต้นหนึ่งที่ลูกค้าสั่งนี่ลูกค้าจะเห็นเท่านี้นะครับเห็นเท่านี้ นี่ดูใต้ดินมีเยอะเลยนะครับนี่เปิดรากขึ้นมาเลยนี่เห็นไหมนี่รากขาวๆนี่ให้ฮอร์โมนเร่งรากให้ปุ๋ยนี่กินปุ๋ยอะไรอิ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับไม้บางโตสวยนะครับ ของคุณ ต้อยสองต้นนี่ของคุณป้าชุมพรนะครับนี่เป็นตออาราบิคัมเสียบ ไม้สีนะครับต้นที่20นะครับตามที่คุณป้าสั่งเลยครับนี่ นะครับนี่เห็นไหมนี่เลี้ยงด้วยเนี่ย มีแต่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับแล้วก็ปุ๋ยผสมเองแล้วก็นี่ดูรากมันแตกนะครับนี่เราก็จะเห็น ลูกค้าจะเห็นเท่านี้นะครับในดินมีอีกเท่านี้นะครับนี่รากสวยๆเลย นะครับนี่นะครับ เนี่ยไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บกระถางปี๊บใครยังลังเลอยู่ว่าจะสั่งดีไหมนะจะใหญ่ไหมนะนี่ดูได้เลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เมคไม่ได้นะครับที่เมคไม่ได้นี่ลูกค้าจะเห็นได้เลยครับว่าไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บ อย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับไม้ไซส์กระถางปี๊บนะครับนี่ก็เห็นอยู่หลายเจ้านะครับไม้ไซส์กระถาง11นิ้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูไม้ไซส์กระถาง11นิ้วของใคร อ่ะของคุณพี่นิรันดร์นี่ไม้ไซส์กระถาง11นิ้วดู อันนี้คือเนี่ยเพิ่งถอนสดๆเลยเนี่ยเราจะเห็นเท่านี้นะครับเราจะเห็นเท่านี้นะครับเนี่ยแต่ในดินครับนี่ เพียบเลยนะครับนี่รากใหญ่ๆอยู่ในดินหมดเลยนะครับข้างบนไม่มีอะไรมากครับเพราะบางโตไม่ได้โชว์โขดอะไรมากมายนะครับนี่ บนดินมีเท่านี้นะครับดูในดินมีครึ่งนึงอะนะครับใครที่จะสั่งไม้11นิ้ว คุ้มครับคุ้มมากเอาไปครึ่งครึ่งปี๊บได้เลยนะครับของพี่นิรันดร์นะครับ2ต้น นะครับและของคุณ มะปาง ของคุณมะปางอยู่ไหน ของคุณอ้อนี่ของคุณมะปางไซส์11นิ้วนะครับ3ต้นส่งทั้งกระถางนะครับนี่ นะครับของคุณมะปางก็ไม่ถอดกระถางนะครับส่งอย่างนี้เลยส่งอย่างนี้ก็ขอค่าส่งต้นละ100เท่านั้นนะครับนี่ไปทั้งกระถางไปทั้งแบบนี้เลยนะครับนี่ขอค่าส่งต้นละ100คุ้มๆครับ และของคุณพี่ดัชนีนะครับดัชนีครึ่งปี๊บนี่ให้ดูครึ่งปี๊บเลยนี่ใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับนี่ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ถ้าลูกค้าจะเห็นเลยนะครับต้นใหญ่ต้นสวยนี่ดูรากนะครับดูความสวยงามนะครับนี่ดูนะครับรายละเอียดของรากนี่รากฝอยแตกเยอะมากนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าเราจะขายแล้วเราจะมานั่งประหยัด ปุ๋ยประหยัดเครื่องปลูกประหยัดฮอร์โมนนะครับไม่ครับเราใส่จนแบบไม้สมบูรณ์นะครับนี่ไม้สมบูรณ์ทุกต้นนะครับอันนี้ต้นที่1 2 3 4นะครับคุณดัชนีสั่งไปแล้ว นะครับนี่ ครับใครที่สนใจไม้กระถางครึ่งปี๊บเนี่ยก็ยังมีนะครับเนี่ย ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยไล่เลยครับเดี๋ยวไปหาไปสอบถามได้ครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงสมุดอยู่นี่พอดีเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าไซส์กระถางครึ่งปี๊บยังมีอะไรบ้างนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ใครที่ชอบไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บนี่ราคาไม่แพงต้นเดียว500ขอค่าส่งเท่าไหร่ขอค่าส่ง60นะครับ4ต้น 1,500นะครับ4ต้น 1,500ขอค่าส่ง100เท่านั้นนะครับนี่ไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บเดี๋ยวอันนี้ไม้ปี๊บอันนี้ไม้ปี๊บต้นใหญ่นะครับนี่ ครับเดี๋ยวนี่บางโตกำลังเปิดสมุดอยู่นี่ไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บ20ไปไหนวะนี่เจอแล้วนะครับไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บ5 6 7 8ยังอยู่นะครับ5 6 7 8นี่ นะครับ5นี่สวยๆเลยสวยๆเลยนะครับนี่5 6นี่ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย นะครับ7นี่ใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ7แล้วก็8อยู่ไหนวะ นะครับ8อยู่ไหนวะ เอา8ถอนไปแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่นี่เมื่อเช้ายังเห็น8นี่นะครับ5 6 7 8ยังอยู่นะครับ เนี่ยเห็นอย่างนี้อย่างนี้เหอะในดินเพียบนะครับแล้วก็10 11 12 13นะครับนี่ นะครับ อันนี้9ลูกค้ารับแล้วเหรอเนี่ย9 9ของใครเอ่ยบอกผมทีนะครับ9มันมีรอยคะเนี่ย9ของใครเอ่ยบอกผมทีนะครับ9นะครับนี่10นี่สวยๆเลยสวยๆเลยนี่10 11ไหนอีกอะ11หาก่อน ไม้มันเยอะ อ๋อ12อยู่นี่12 13นะครับนี่สวยๆเลยสวยๆเลยนะครับ ครับ4ต้น 1,500ขอแค่ส่งแค่100เดียวอ่ะถูกๆเลยนะครับค่าส่งนี่195 185 155นะครับ ก็บางโตออกให้อีก50-60 บาทนะครับนี่13 15 17 14ก็ลูกค้ารับแล้วนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวรอว่าไม่รู้ของใครนะครับก็เดี๋ยวดูอีกที14แล้วก็17นะครับ17นี่ใช่ไหม15 15ก็ลูกค้ารับแล้วหรือไงเนี่ย15ยังไม่มีใครรับนะครับนี่15นะครับแล้วก็17ต้นที่17อยู่ไหนนี่ ใช่ไหม นี่นะครับนี่ ต้นนี้นี่ต้นที่ 18ก็ลูกค้ารับแล้วนะ ไม้ไซส์ครึ่งปี๊บนะครับ17อยู่นี่18อยู่นี่ก็ลูกค้ารับแล้วนะ คือเนี่ยครับต้นที่10ไซส์กระถางครึ่งปี๊บ18 16 14นะครับ18 16 14เนี่ย นะครับของใครนะครับของใครทักทายมาบอกทีนะครับเพราะว่าเนี่ยไม้รอส่งนะครับเนี่ย14อยู่ไหน34นี่15 นะครับอันนี้เหรอเนี่ยอันใหม่เลยเนี่ย นะครับเนี่ยสวยมากสวยมากนะครับเนี่ย นะครับของใครทักทายมาบอกทีถ้าโอนตังแล้วก็ช่วยบอกผมทีนะครับผมจะได้รีบส่งให้นะครับถ้ายังไม่โอนตังก็รบกวนโอนตังให้ผมทีนะครับเนี่ยนะครับของใครครับทักทายมาบอกทีนะครับหรือจะให้ส่งวันไหนก็ทักทายมาบอกทีส่งตัวตุ๊กตุนตัวตุ๊กตาตัวตุ๊กตูนมาก็ได้ครับผมจะได้รู้บางทีมันเนี่ยในนี้ผมไม่ได้ลงชื่อของใครไว้ไงอนาคอนด้าก็ยังไม่มีใครสั่งนะครับนี่ 1,500 1,500ส่งให้ฟรีด้วยนะครับนี่นะครับแล้วไม้ไซส์กระถาง11นิ้วนะครับไม้ไซส์กระถาง11นิ้วนะครับนี่ อันนี้ก็ คุณอะไรนะรับไปแล้ว2ต้นเนาะ ของคุณอะไรอ่ะ นิรันดร์รับไปแล้ว2ต้นก็เหลืออีก2 4 6 7นะครับนี่เหลืออีก7ต้นนี่ใครจะรับนี่ลดหลั่นราคาไปอีกแล้ว7ต้น 2,000 ใหญ่ๆสวยๆนี่ส่งฟรี นี่7ต้น 2,000 นี้ส่งฟรีใครจะรับรับไปเลยแล้วก็อันนี้ก็ เท่าไหร่12ต้น 3,000 นี่โอ้โห คุ้มแสนจะคุ้มมา อ่ะมาอยากขายมาน้องโตอยากขายเว้ย ฮึบ นี่11ต้น 3,000 นี่ แม่งต้นใหญ่ๆอ่ะมันต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ย11ต้น 3,000 มา11ต้น 3,000 พอส่งเท่าไหร่อ่ะ11ต้นเลยนะ ตกต้น นี่ตกต้นละ300เนี่ยครับเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย11ต้น 3,000 นะครับ11ต้นหรือ12ต้น12ต้นดิ ใช่ไหมเมื่อเช้าบางโตบอก12ต้นบางโตให้12ต้น อ๋อมันมีลูกค้ารับไปแล้วต้นหนึ่งเนาะ บางโตให้12ต้นเลยเอาไปเลยต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งนี่เอา จัดไปเลยเนี่ยปิดจะได้ปิดฟอร์นี่12ต้น 3,000 เนี่ย โอ้โหใหญ่ๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับถอนขึ้นมาเป็นของอย่างพี่นิรันดร์น่ะของพี่นิรันดร์น่ะไซส์กระถาง11นิ้วน่ะใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะนี่11 12ต้น12ต้น 3,000 ขอค่าส่ง200เนี่ย คุ้มแสนจะคุ้มเนี่ยเอาไปใส่ครึ่งปี๊บได้เลยเนี่ยมันใหญ่อย่างเงี้ยไม้ค้างเติ่งไม้ค้างปีไม้ค้างเวลาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แบบเล็กๆเลยนะครับใหญ่มากนะครับนี่เต็มๆนะครับเนี่ย นะครับ11 12ต้น 3,000 ขอค่าส่ง200นี่ใครจะรับเลยนะครับคุ้ม นะครับและอันนี้ก็คือ7ต้น 2,000 เนี่ยอันนี้คุ้มส่งฟรีด้วยนะครับและใครที่ต้องการไม้ไซส์11นิ้วต้นประมาณนี้ประมาณปานกลางอย่างนี้นะครับเป็นไม้แฟนซีนะครับเป็นไม้แฟนซียังไม่ค่อยติดดอกดอกปิ่มๆนะครับก็5ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับเนี่ย ให้5ต้นเลยนะครับคุ้มๆด้วยคัดต้นใหญ่ๆให้เลยเล็กๆไม่ให้นะครับให้ต้นใหญ่ๆนะครับเนี่ย5ต้นพันขอค่าส่ง100เพราะมันยังไม่เต็มกระถางเท่าไหร่นะครับก็ ขายราคาถูกๆแล้วนะครับ5ต้นพันขอค่าส่ง100เนี่ยไม้ไซส์กระถาง11นิ้วแฟนซี3กิ่งก็3สี4กิ่งก็4สี2กิ่งก็2สีนะครับเนี่ยเป็นไม้แฟนซีต้นละหลายสีอ่ะต้นหนึ่งมี 2-3 สีอ่ะ เนี่ยใครจะรับทักมาเลยนะครับ5ต้นพันขอค่าส่ง100สวยๆอลังการเลยนะครับสวยๆเลยแล้วก็นี่ นี่ไซส์กระถาง8นิ้วแฟนซีเหมือนกันแต่มันเล็กหน่อยเนาะ มันเล็กหน่อยก็ ขายเท่าไหร่ตอนนี้ขาย4ต้น4ต้น500นะขาย4ต้น500เนี่ยขาย4ต้น500ใครสนใจทักทายมาเลยขาย4ต้น500ขอค่าส่งก็60 บาท นะครับเนี่ย นะครับก็ทยอยติดดอกนี้แหละนะครับ2กิ่งก็2สี3กิ่งก็3สี4กิ่งก็4สีก็มีอย่างเงี้ยบางตัวก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับเนี่ย นะครับมีพอสมควรแหละไม่ได้เยอะแยะอะไรเพราะลูกค้าซื้อเหมาไปเยอะนะครับเนี่ย4ต้น500ขอค่าส่ง60 บาทเนี่ยสวยๆเยอะๆเลยนะครับใครต้องการทักทายมา ใครต้องการทักทายมันสวยๆเลยนี่ของคุณหน่องนะครับคุณหน่องให้ส่งวันจันทร์อังคารหน้านะครับ แล้วก็ของเจ้าไหนอีกให้ส่งวัน ของคุณโกเน่ละโกเน่นะครับของโกเน่ก็ ให้ส่งวันศุกร์นะครับก็ตามนั้นเนี่ยครับไม้ใหม่ๆใหญ่ๆสวยๆเยอะ นะครับนี่ไม้ใหม่ๆใหญ่ๆสวยๆเยอะเนี่ยดู นะครับเดี๋ยวไปดูไม้ปี๊บโอ้ไม้ปี๊บนี่ก็สวยนะครับก็ลงแล้วลงอีกกันอยู่นั่นแหละครับก็คือว่าอยากจะให้ลูกค้าสั่งนะครับเพราะว่า ของมันสวยของมันดีของมันใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับเนี่ย นะครับนี่ไม้ปี๊บโอ้โหไม้ปี๊บนี่สวยๆเลยนะครับเนี่ย ต้นละ800เนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยคัดไปเลยนะครับเนี่ย คัดไปเลยต้นละ800เนี่ย ค่าส่ง60 3ต้น 2,000 ส่งฟรีอ้าว เนี่ยใจถึงเลยตั้งแต่ต้นที่1ถึงเท่าไหร่ ถึง20 20ไปแล้ว19 18ยังอยู่นะครับ11ไปแล้วนะครับ อะไรเนี่ยต้นนี้ก็ไปแล้วนะครับต้นไซส์กระถางปีแบบมาทักมาแล้วกันแล้วก็มีอีกหลายต้นเดี๋ยวผมดูในนี้แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยดูในนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแหละครับเนี่ยไซส์กระถาง11นิ้วไซส์กระถาง นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไซส์กระถาง1ปี๊บเนี่ย ไซส์กระถาง1ปี๊บนะครับ ไซส์กระถาง1ปี๊บนี่ต้นที่1 2 3 4 5 6 7 8ยังอยู่นะครับเนี่ย นะครับไม่รู้มันแพงไปหรือยังไงไม้ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับนี่ ไซส์กระถาง1ปี๊บดูโขดใหญ่ๆนี่ไซส์ใส่ครึ่งปี๊บก็ล้นน่ะล้นกระถางลงไม่ได้เพราะมันเต็มกระถางปี๊บถึงจะเอามาขึ้น2ปี๊บมีใบด่าง หินอ่อนนะครับนี่ นะครับก็อ๋อต้นที่9เนาะต้นที่9ลูกค้ารับแล้วนะครับต้นที่9ต้นที่11ลูกค้ารับแล้วต้นที่ เท่าไหร่14 15 14 15ลูกค้ารับแล้วต้นที่18ลูกค้ารับแล้วต้นที่20ลูกค้ารับแล้วนอกนั้นยังอยู่นะครับ นอกนั้นยังอยู่นะครับท่านใดสนใจอันไหนแบบไหนก็3ต้น 2,000 ส่งฟรีใหญ่ๆสวยๆเลยเนี่ยต้นที่19เนี่ย19แม่งโคตรสวยเลย ใหญ่มากนะครับ ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็สวย13ใช่ไหมเนี่ยใหญ่มากนะครับเนี่ยนะครับ ก็ทักมาใครจะดูก็ในคลิปวันที่25นะครับวันที่25เวลา 5:50 นะครับนี่ก็จะลงไซส์ปี๊บนะครับ สวยๆใหญ่ๆนี่ต้นที่2นี่โอ้โหอลังการงานสร้าง นะครับต้นละ800ขอค่าส่ง60นะครับ3ต้น 2,000 ส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจทักทายมานะครับโป้ยเซียนก็มีนะครับสวยๆงามๆอลามตานี่ กิ้งก่ามาอยู่นี่มานอนเล่น เนี่ยครับเราไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นทางใบนะครับมันก็จะมีพวกนี้มาอยู่นะครับเนี่ยถ้าเราใช้สารเคมีฉีดพ่นทางใบอย่าหวังมันจะอยู่ครับมันเหม็น มันเป็นอันตรายต่อตัวมันไม่อยู่มันหนีหมดละเนี่ย นี่คือเราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเนี่ยมีกิ้งก่าด้วยเห็นไหม นี่กิ้งก่าจริงๆเลยนะนี่ นะครับพองหัวด้วยมองเราด้วยนะครับเนี่ยมันอยู่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสารเคมีนะครับ นี่ไม้ใหญ่ก็มีเยอะสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับนี่โป้ยเซียนต้นละ300ต้นละ300ต้นเดียวก็ขอค่าส่ง EMS 50ส่งทั้งกระถาง4ต้นพันส่ง EMS ให้ฟรีนะครับเนี่ย สวยๆใหญ่ๆอลังการนี่ดอกจริงๆดอกจัดๆดอกสวยๆงามๆอลามตาอย่างนี้ นะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนนั้น จะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับดู สีมันจัดมันสวยจริงเนี่ยมันกินปุ๋ยกินอะไรสมบูรณ์นะครับไม้เลี้ยงได้สมบูรณ์นะครับเนี่ย ดอกเต็มคอนะครับไม่ใช่ออกกระปิดกระปอยนะครับดอกเต็มคอนะครับต้นใหญ่ๆทรงสวยๆเนี่ยไซส์กระถาง11นิ้วเต็มๆนะครับเนี่ยลำต้นหนาๆเนี่ยดูได้เลยนะครับนี่ลำต้นหนาๆดูได้เลยนะครับเนี่ยแต่กิ่งก้านใหญ่ๆดูลำต้นหนาๆนะครับนี่ไม่ใช่แบบกระล่องกระแลงกระล่องกระแลงนะครับนี่หรือจะดูจริงๆก็อย่างนี้เลยก็ได้ดูลำต้นนะครับ หนาๆใหญ่ๆเนี่ยออกดอกจนต้องใช้ไม้ค้ำนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับนี่ดูออกดอกซะจนต้นเบี้ยวเลยขนาดหนาๆนะครับเนี่ยดูให้เนี่ยนี่ดูดอกมันมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย จัดจ้านในย่านนี้ครับนี่แถวนี้ใครต้องการโป้ยเซียนสวยๆ ชวนชมสวยๆแวะมาเลยครับเลียบทางด่วนกาญจนาตมที่267 268 269นะครับร้านชวนชมบังโตนะครับเบอร์โทร 066 007 0575 นะครับโทรมาได้เลยครับแต่บังโตไม่ค่อยรับสายหรอกถ้าสนใจสั่งต้นไม้สนใจอะไรก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์ไลน์ @littlegarden อยู่ข้างล่างนี่ครับนี่ ไลน์ @littlegarden อยู่ข้างล่างนี้ครับนี่จะสั่งต้นไม้สั่งอะไรสั่งได้นะครับไลน์ @littlegarden อยู่ข้างล่างนี้นะครับนี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับนี่นะครับไลน์ @littlegarden สั่งต้นไม้สั่งปุ๋ยสั่งอะไรสั่งได้เลยครับนี่นะครับก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้แบบมีคนเห็นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจกันให้ได้ทำคลิปได้ขายของได้อะไรอย่างนี้ได้อีกนานๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ